อ่าครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมา อ่ารีวิวนะครับ อ่าระบบ อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับที่สามารถใช้กับระบบ Wi-Fi นะครับ วันนี้อ่าได้นำของ อินเวอร์เตอร์ของอาจารย์เก่งนะครับของ ดี ดี Power Group นะครับแดดดีจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ติดตั้งอ่าระบบ Sonoff คำสั่งด้วยระบบมือถือนะครับอ่าไปไหนก็สามารถ มี Wi-Fi ใช้ตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเข้าไปไปหน่วงนำนะครับ อันนี้ใช้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยใช้ Wi-Fi นะครับใช้ซิมการ์ดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ อยู่ประมาณเดือนก็ไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองเปิดนะครับ Wi-Fi นะครับ ตอนนี้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์ของอาจารย์เก่งของ ดี ดี Power Group นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาดูน้ำนะครับ ขนาด อันนี้เป็นปั๊มระบบ single phase เป็นปั๊มบ้านนะครับ ความลึกอยู่ที่ สี่สิบ เมตร แปด ใบนะครับ น้ำอยู่ประมาณ แปด คิวนะครับ เป็นระบบ single phase ตอนนี้ ใช้แปดแผ่นอยู่ อันนี้เราจะเปิดนะครับ เปิดด้วยระบบมือถือนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวดูน้ำนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดแล้ว เดี๋ยวดูน้ำออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ระบบทำงานแล้วนะครับ นะครับ โดยที่สั่งด้วยระบบมือถือนะครับ หรือท่านต้องการจะสั่งด้วย ระบบ manual ด้วยมือก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ตู้อินเวอร์เตอร์เป็นของอาจารย์เก่งนะครับ ดี ดี Power Group นะครับ เราได้นำสินค้าของท่านอาจารย์มา อ่า ใช้งานได้หลายตัวแล้วนะครับนี่ครับ ก็ในนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็แค่เอาโปรแกรมเอาระบบไปใส่กับระบบรีเลย์นะครับ อ่านี่ระบบ manual ก็ได้ ระบบ auto ได้อ่าเดี๋ยวผมสั่งปิดด้วยระบบมือถือนะครับ อ่าเดี๋ยวดูน้ำนะครับ ดูน้ำนะครับ อ่านี่ อ่าผมปิดนะครับ อ่าผมปิดครับอันนี้น้ำหยุดแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้อะไรเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้าในนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเอาเข้าไปนั่นได้อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะครับอ่าด้วยระบบมือถือนะครับอ่าด้วยคำสั่งตู้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวน้ำไหล ตอนนี้เราใช้กันอยู่ที่แปดแผ่นนะครับ เป็นเป็นระบบรถลากนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับนี่น้ำไหลแล้วเต็มท่อเลย นะครับ เป็นระบบปั๊ม single phase เป็นปั๊มบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เรามาใส่ตู้อินเวอร์เตอร์ของอาจารย์เก่งนะครับ แล้วก็แปลงด้วย ระบบ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมจะปิดด้วยมือถือนะครับปิดเลยนะครับหนึ่ง สอง สามปิดเลยครับ ปิดนะครับนี่ครับ น้ำก็หยุดไหลนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ